สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็พามาดูบอนสีที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าช่วงตั้งแต่หน้าหนาวมาจนถึงตอนนี้นะคะ บอนสีหลายๆต้นและหลายตัวนะคะ มีการยุบตัวลงไปนะคะ และที่จะให้ดูตอนนี้นะคะ ก็เหลือไม่กี่ตัวนะคะ ที่นางยังหลงเหลือใบอยู่เพราะว่าอ่าเรารดน้ำสม่ำเสมอด้วย แล้วก็มีการอ่ามีกระโปะดินนะคะ หน้าดินให้มีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่ามีบางกระถางนะคะ ที่ว่าหน้าดินเริ่มแห้งนะคะ ถ้าเราปล่อยให้ดินเริ่มแห้งนะคะ เพื่อนนางจะยุบตัวไปเลยนะคะ เหมือนหลายๆกระถางที่เราให้ดูตอนนี้นะคะ เพราะว่านางยุบตัวไปแล้วค่ะ ขนาดดินที่เราใช้นะคะ ก็มีความโป่งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นด้วยเพราะว่าอากาศนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวนะคะ บอนสีหลายๆตัวนะคะ มีการยุบตัวนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะทำการเพิ่มหน้าดินให้กับบอนสีนะคะ เพราะว่ามีหลายๆกระถางนะคะ มีการยุบตัวนะคะ เราจะทำการเพิ่มหน้าดินโดยการใช้ขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะ ผสมกับดินนะคะเพื่อน แล้วก็มาโรยหน้ากระถางให้กับบอนสีนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปโรยหน้ากระถางกันเลยค่ะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ สะดวกใช้เป็นมะพร้าวสับแบบละเอียดก็สามารถใช้ได้นะคะ เราจะโรยแบบว่าหน้าดินแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการคุ้ยดินเก่าขึ้นมาผสมกันไปด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนทำทุกกระถางนะคะ ทุกกระถางที่ยังมีบอนสีที่มีใบแล้วก็มีการยุบตัวไปแล้วก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหน้าดินแบบนี้นะคะ เมื่อเรารดน้ำเป็นประจำนะคะ ขุยมะพร้าวกับดินที่เราใส่ไปนะคะ จะทำให้มีความชุ่มชื่นนะคะ นางก็จะค่อยๆแตกใบขึ้นมาเองค่ะเพื่อนๆ บอนสีตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมาจนถึงตอนนี้นะคะ มีหลายตัวนะคะที่มีการยุบตัวไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ มีตู้บอนสีก็สามารถนำไปเก็บไว้ในตู้ก็ได้ค่ะ แล้วก็หล่อน้ำเอาไว้นะคะ แต่ถ้าของใครนะคะไม่มีตู้นะคะ วางออยู่อากาศภายนอกนะคะ ก็อาจจะมีการยุบตัวไปบ้าง แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าหัวนางยังอยู่นะคะ เมื่อถึงหน้าฝนนะคะ นางจะแตกขึ้นมาดีอีกครั้งค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้นางแตก ใบได้เร็ว แตกยอดได้เร็วก็สามารถหาความชุ่มชื่นโดยการใช้มะพร้าวแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นมะพร้าวสับก็สามารถใส่ได้นะคะ เพื่อความชุ่มชื่นนะคะ นางก็จะแตกใบขึ้นมาค่ะเพื่อน เพราะว่ามีหลายกระถางนะคะ ที่ยุบตัวไปนะคะ เราก็ทำวิธีนี้นะคะ และก็รดน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะ หรือไม่ก็หาถาดนะคะ มารองก้นกระถางเอาไว้นะคะเพื่อน รอน้ำเอาไว้นะคะ ดินจะไม่มีความแห้งนะคะ แล้วนางก็ค่อยๆแตกใบขึ้นมาเองค่ะ เราจะทำอย่างนี้นะคะ ทุกกระถางนะคะเพื่อน ก็กระถางบอนสีของเราบางกระถางก็เป็นดินเผานะคะ เพื่อนไม่สามารถหล่อน้ำได้ก็เราก็ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ แล้วก็หาวัสดุที่มีความชุ่มชื่นนะคะ มาคลุมหน้าเอาไว้แบบนี้นะคะ ถ้ากระถางไหนดินแห้งเกินไปนะคะ เราก็ทำการคุ้ยดินเก่านะคะ ขึ้นมาผสมกับขุยมะพร้าวที่เราโปะหน้าไปนะคะเพื่อนค่ะเพื่อนๆก็ลองนำวิธีนี้นะคะ ไปใช้กันดูได้นะคะ กับการปลูกบอนสีนะคะ หน้านี้ทำให้ดินแห้งบ่อยนะคะ ก็นำวิธีนี้ไปใช้กันดูได้เลยค่ะ นี่ก็คือบอนสีที่ยังหลงเหลือใบมีความสวยอยู่นะคะเพื่อนกระถางนี้นะคะเราใช้เป็นมะพร้าวสับนะคะมะพร้าวสับละเอียดนะคะเพื่อนผสมกับแกลบเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้จะค่อนข้างไม่ค่อยทิ้งใบเลยนะคะเพื่อน อันนี้จะมีความชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะคะ ส่วนบางกระถางที่เราใส่ไปแล้วก็เริ่มทยอยมีการแตกใบขึ้นมาแล้วค่ะเพื่อน เพื่อนๆก็ลองนำเทคนิคนี้นะคะไปใช้กันดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ